ที่อำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรีครับเดินหน้าใช้โมเดลทุ่งบางกุ่มแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งซ้ำซากจัดระบบบริหารจัดการน้ำใหม่ทั้งระบบพร้อมรับมือฤดูฝนชูเป้าหมายเพิ่มรายได้เกษตรกรกว่า700ล้านบาทต่อปี จังหวัดสระบุรีครับโดยอำเภอดอนพุดร่วมกับกรมชลประทานและกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่เดินหน้าใช้ทุ่งบางกุ่มโมเดล ก็เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งซ้ำซากในพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งได้รับผลกระทบมาอย่างยาวนานครับจากน้ำท่วมในฤดูฝนและก็ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ทุ่งบางกุ่มนะครับครอบคลุมพื้นที่กว่า 84,000 ไร่ ในพื้นที่ของ2จังหวัด6อำเภอ14ตำบลเป็นจุดรับน้ำจากหลายเส้นทางทีเดียวครับทั้งจากแม่น้ำลพบุรีคลองเริงรางและเทือกเขาในอำเภอพระพุทธบาทโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอดอนผุดที่อยู่ปลายน้ำทำให้มีความเสี่ยงสูงจากน้ำหลากทุกปีครับ ทางด้านของนายชัยวัฒน์ คุณวัฒนานนท์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเริงราง บอกว่ามีการดำเนินแผนปรับปรุงโครงสร้างน้ำเช่นการลอกคลองปรับคันกั้นน้ำสร้างประตูระบายน้ำใหม่รวมถึงติดตั้งระบบ IoT นะครับเพื่อติดตามควบคุมการส่งน้ำให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำในระดับตำบลและหมู่บ้านครับส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชาวนาและผู้นำท้องถิ่นในการที่จะวางแผนและบริหารจัดการน้ำตามปฏิทินการเพาะปลูกที่เหมาะสมลดความเสียหายจากน้ำหลากช่วงฤดูฝนและก็ยังเพิ่มโอกาสเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างเต็มที่ ผลจากการดำเนินงานนะครับพบว่าพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยลดลงกว่า 46,000 ไร่ มีน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้น 138 ล้านลูกบาศก์เมตร ใช้ได้ทั้งฤดูฝนและก็ฤดูแล้งด้วยนะครับก็คาดว่าจะเพิ่มรายได้ เกษตรกรได้กว่า 700 ล้านบาทต่อปีและในปีนี้ครับพื้นที่อำเภอดอนผุดยังไม่พบปัญหาน้ำท่วมหรือการแย่งน้ำเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันครับทางอำเภอดอนผุดเนี่ยยังเตรียมพร้อมรับมือฤดูฝน โดยมีการลงพื้นที่ไปสำรวจการเพาะปลูกและจัดประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อประสานแผนรับน้ำและระบายน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยยึดประชาชนครับเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการ